ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោករោគស្រីនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រី สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันรองศาสตราจารย์ประยูร ทรงศิลป์ผู้ดำเนินรายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวันก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังตามเดิมนะคะ สำหรับวันนี้คำศัพท์ที่จะนำมามอบให้กับท่านผู้ฟังก็คงเป็นคำศัพท์คู่กับคำศัพท์ที่ได้เรียนรู้ไปในครั้งที่แล้วนะคะในครั้งที่แล้วท่านผู้ฟังได้เรียนรู้คำว่าหนาวที่ออกเสียงว่าโรงเงีย วันนี้ก็จะนำคำศัพท์คู่กันมาก็คือคำว่าเย็นค่ะเพราะบางทีเราก็จะพูดคู่ๆเพราะบางทีเราก็จะพูดคู่ๆกันไปนะคะ คำว่าเย็นนะคะภาษาเขมรออกเสียงว่าตรเจียตรเจียแปลว่าเย็นค่ะ คำว่าเย็นเนี่ยเป็นคำวิเศษนะคะหมายถึงมีความรู้สึกรับรู้ได้จากผิวหนังเหมือนถูกน้ำแข็งหรือแปลว่ามันไม่ร้อนหรือแปลว่าหายร้อนอย่างเช่นบอกว่าน้ำเย็น น้ำเย็นท่านผู้ฟังจำได้ไหมคะจะพูดว่ายังไงนะคะคำว่าน้ำเย็น ตึกตรเจีย ตึกตรเจียก็แปลว่าน้ำเย็นค่ะ ตึกสดขนงตูตึกเกาะมึนตรเจียซอ ตึกสดขนงตูตึกเกาะมึนตรเจียสู้เย็นไม่เย็นเลย ខ្ញុំចូលចិត្តផឹកទឹកត្រជាក់ខ្ញុំចូលចិត្តផឹកទឹកត្រជាក់แปลว่าฉันชอบดื่มน้ำเย็น ពេលនេះធាតុអាកាសកំពុងត្រជាក់ស្រួលពេលនេះធាតុអាកាសកំពុងស្រួលตอนนี้อากาศกำลังเย็นสบาย ខ្យល់បក់មកធ្វើឲ្យអាកាសធាតុត្រជាក់សប្បាយខ្យល់បក់មកធ្វើឲ្យអាកាសធាតុត្រជាក់សប្បាយลมพัดมาทำให้อากาศเย็นสบาย កុំផឹកទឹកត្រជាក់បើមិនស្រួលខ្លួនកុំផឹកទឹកត្រជាក់បើមិនស្រួលខ្លួនอย่าดื่มน้ำเย็นถ้าไม่สบาย คำว่าเย็นออกเสียงว่าตรเจียตรเจีย แปลว่าเย็น ที่เป็นการรับรู้นะคะไม่ใช่เวลาเย็นนะคะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วอีกครั้งหนึ่งค่ะ โปรดติดตามรายการของเราในตอนต่อไปนะคะ โซมจุ่มเรียบเลียจ้า
ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา